ลีกคัพคือรายการล่าสุดที่ท็อตแนมฮอสเปอร์สามารถคว้ามาครองได้ นับตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงปัจจุบันครับ เวลาล่วงเลยผ่านมาถึง สิบห้า ปี แต่ในวันนี้ครับผมลุงนุจะเข้ามาทำให้ท็อตแนมฮอสเปอร์ขึ้นมาคว้าแชมป์ไม่ว่าจะเป็นแชมป์ลีก เอฟ เอ คาราบาว ยูฟ่าโปรเจกต์นี้เราใช้เวลากันหน่อยดีกว่ากับ สิบ ปี กับระบบ สี่ สาม สาม แบบ holding แผนนี้สร้างขึ้นมาเพื่อนักเตะคนเดียวครับผม คือเฮนรี่เคนที่ผมมีเป้าหมายจะดึงกลับมา และเป้าหมายของเรากับท็อตแนมฮอสเปอร์ใน สิบ ฤดูกาลหนึ่งเลยครับทริปเปิลแชมป์สองเลยครับผม แชมป์พรีเมียร์ลีกสัก สาม สมัยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีก สอง สมัย และรวมทุก trophy ครับ กับระยะเวลา สิบ ปีให้ได้สัก สิบ trophy รวมกัน งบประมาณของปีแรกบอร์ดบริหารให้มาที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ล้าน ก็ถือว่าเยอะนะ แต่ถ้าเราจะดิวเฮนรี่เคนแค่นี้คงไม่พอ เพราะเราต้องยื่นถึง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ล้านเพื่อได้ตัวเขา ซึ่งสิบเอ็ดตัวจริงของเราตอนเนี้ยมันก็เป็นประมาณนี้ เบนเดวิสครับย้ายไปร่วมทัพเวสต์แฮมในราคา ห้า ล้าน ไปแล้วครับริชาร์ลิซอนย้ายไปร่วมทัพไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนในราคา สี่สิบห้า ล้าน เป็นการดึงกลับที่ผมรู้สึกว่าหลายๆคนอาจจะมีคำถามว่าพี่เอามาทำไม แต่ผมว่าแฟนท็อตแนมฮอสเปอร์อาจจะมีความสุขครับผมที่เราจะเอาเฮนรี่เคนกลับมาพาทีมคว้าแชมป์และ squad เราตอนนี้เหมือนจะมี ซี เอ็ม น้อยเกินไปว่ะ เอามาดูไฮดาร่าในวัย ยี่สิบหก ปี overall เจ็ดสิบเก้า เล่นเป็น ซี เอ็ม Dribbling Playmaker อย่างที่เราอยากได้ด้วย มาอีกหนึ่งดิวครับผม และน่าจะเป็นดิวสุดท้ายของตลาดรอบนี้ไฮดาร่ากับราคา สิบเก้า ล้าน เงินที่เหลือเราส่ง scout ไปหาดาวรุ่งกัน ระยะเวลา สิบ ปีขนาดนี้ต้องมีดาวรุ่งดีๆ ขึ้นมาเล่นชุดใหญ่ได้แน่ ซึ่งผมโฟกัสไปที่บราซิลครับผม ผมต้องการริมเส้นฝั่งขวา สไตล์การเล่นเป็น Inside Forward ด้วย
Later.
scout จากบราซิลส่งมาแล้วนะ เดนนิส มาชาโดในวัย สิบเจ็ด ปี ราคาหนึ่งล้านหนึ่ง potential แปดสิบห้า กับเท้าซ้ายด้วย ดอสซันโตสในวัย สิบหก ปีครับ ราคาล้านสาม potential ถึง แปดสิบแปด มิเรนดา potential สูงสุดคือ เก้าสิบสี่ กับอายุ สิบเจ็ด ปี เฮ้ย ตัวนี้ดูดีสุดเลย ราคาล้านเจ็ด จบฤดูกาลแรกอย่างเป็นทางการครับ สเปอร์จบเป็นอันดับ สอง ของลีก สามสิบแปด เกมมี แปดสิบเอ็ด คะแนน ส่วนจ่าฝูงแมนซิตี้ มึงจะเอาทุกซีรีส์กูเลยใช่ไหม และ เอฟ เอ ครับครับผม แชมป์เป็นของท็อตแนมฮอสเปอร์ชนะแมนซิตี้ สองต่อสาม แชมป์แรกในรอบ สิบห้า ปีมาแล้วครับผม คาราบาวครับเป็นของแมนซิตี้นะ ชนะเบรนท์ฟอร์ด สามต่อหนึ่ง ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแชมป์เป็นของบาร์เซโลนา ส่วนดาวซัลโวของลีกฤดูกาลนี้นะ เป็นเอริกเบลฮาแลนด์ แต่อันดับ สองครับเป็นเฮนรี่เคน ยี่สิบสอง ประตูจาก สามสิบห้า เกม จบโปรเจกต์นี้กูไปลีกอื่นบ้างดีกว่า แม่งเปิดท็อปดาวซัลโวเปิดแชมป์พรีเมียร์ลีกแม่งมาแต่แมนซิตี้คนที่ยิงประตูเยอะที่สุดก็ไม่ใช่ใครครับเฮนรี่เคนอันดับสองเป็นคูลูเซฟสกี้ยิงไป ยี่สิบสอง ประตูจาก หกสิบสี่ ส่วน top assist ของทีมก็เป็นเจมส์แมดดิสัน สิบห้า แอสซิสต์จาก หกสิบสาม ฉากชูถ้วยแชมป์ที่ทุกคนรอคอยครับผมเฮนรี่เคนและซอนฮึงมินได้ถ้วยอย่างที่แฟนสเปอร์ต้องการแล้วแต่เราไม่จบแค่นี้แน่นอนครับยังมีอีกหลายรายการและอีกหลาย trophy ที่เราต้องการเข้าสู่ซีซั่นที่สองนักเตะดูพัฒนาขึ้นมาพอสมควรซอนฮึงมินในวัย สามสิบสอง ปี overall แปดสิบห้า ส่วนเฮนรี่เคนครับในวัย สามสิบเอ็ด overall เก้าสิบ เท่าเดิมฟานเดอร์เฟนในวัย ยี่สิบสี่ ปี overall แปดสิบหก ผู้รักษาประตูวิคาริโอในวัย ยี่สิบแปด ปี overall แปดสิบเจ็ด และนี่ครับเจ้าหนูยังมินในวัย สิบเก้า ปี overall เจ็ดสิบห้า และเขาเป็น Showing Great Potential อีกหนึ่งคน งั้นไปฝึกเป็นปีกซ้ายใช้เวลาแค่ สอง สัปดาห์ด้วย งบประมาณปีนี้ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบหก ล้านครับผม และปีนี้บอร์ดบริหารต้องการแชมป์พรีเมียร์ลีก แชมป์ เอฟ เอ คัพ แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก โอ้โห มึงก็ใจตรงกูเกิน และตอนนี้ตำแหน่งแรกที่ต้องเสริมครับคือแบ็กซ้ายครับผม เพราะลาเกลอนเพิ่งย้ายออก ส่วนอีกตำแหน่งที่ผมดูไว้ก็คือมิดฟิลด์ตัวรับแบ็กซ้ายผมเลยไปจบที่เบนชิเวลครับผม เอามาเพื่อเป็นตัวสำรอง ตอนนี้อายุ ยี่สิบแปด ปี overall เจ็ดสิบแปด <laughs> กดหน้ามึงเนี่ย ลืม สเปอร์เป็นคู่ปรับกับเชลซีในลอนดอน ถ้าอย่างนั้น อาร์เซนอล เวสต์แฮม คริสตัลพาเลซที่เราไม่สามารถซื้อนักเตะของเขาได้ ดีลแรกของฤดูกาลนี้มาแล้วครับผม ฟานกาเซียในราคา ยี่สิบเก้า ล้านมิดฟิลด์ตัวรับผมมี สาม คนที่ผมสนใจ โฟฟาน่า ในวัย ยี่สิบหก ปี overall แปดสิบสาม คนที่สอง โลคาเทลลี่ overall แปดสิบห้า อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี คนสุดท้าย เกวนดูซี่ overall แปดสิบสาม กับอายุ ยี่สิบหก ปี ดีลสุดท้ายในตลาดรอบนี้ครับผม โรคาเทลลี่ จากยูเวนตุสในราคา เจ็ดสิบ ล้าน และ สิบเอ็ด ตัวจริงในปีนี้ก็คือชุดนี้ครับ เออ และอีกอย่างหนึ่งที่ลืมครับผม ระบบของเรา ตอนไม่มีบอลจะยืนอย่างนี้ แต่พอมีบอลครับ ทีมเราจะเล่นเกมรุกเต็มรูปแบบ และปีนี้มีคอมมูนิตี้ชิลดวลกับแมนซิตี้ด้วย สิบเอ็ด ตัวจริงชุดนี้เลยครับผม จบที่หนึ่งต่อหนึ่งครับผม แต่แพ้การดวลจุดโทษ จบฤดูกาลอย่างไม่เป็นทางการครับท็อตแนมฮอสเปอร์เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกส่วน เอฟ เอ คัพครับผมก็เป็นโอ้โหของไบรตัน เสมอในเกม สามสาม ไปแพ้จุดโทษ ส่วนคาราบาวคัพเป็นของแอสตันวิลล่าครับผม และยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับผมท็อตแนมฮอสเปอร์เข้าถึงรอบชิง และ สิบเอ็ด ตัวจริงคือชุดนี้เลย แต่เฮนรี่เคนกับโรเมโรไม่ฟิต ไม่ใช่ปัญหา ดูสิจะจบที่แชมป์ไหม โอ้โห โดนดอร์ทมุนด์ไป สี่ต่อสอง ครับผมพลาดดับเบิลแชมป์แต่อย่างน้อยก็ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกมาครับผมก็ยังมีแชมป์ติดมือเข้ามาอีกหนึ่ง trophy ดาวซัลโวของพรีเมียร์ลีกเป็นเฮนรี่เคนนะที่ สามสิบสี่ ประตูจาก สามสิบแปด เกม top assist เป็นเฮนรี่เคนครับ สิบสอง แอสซิสต์ และเป็นแชมป์ลีกสมัยแรกของท็อตแนมฮอสเปอร์ครับผมตั้งแต่เปลี่ยนชื่อเป็นพรีเมียร์ลีกเข้าสู่ฤดูกาลที่ สาม อย่างเป็นทางการครับผม แล้วคือปัญหาในปีนี้มาแน่นอนครับผมคือเฮนรี่เคนกับวัย สามสิบสอง ปี และซอนฮึงมินในวัย สามสิบสาม ปี ปีนี้เดี๋ยวเราเสริมกองหน้าอีกหนึ่งตำแหน่งปีกซ้ายครับผม และผมอาจจะปล่อยเบรนดอนจอห์นสันออกไป และงบประมาณปีนี้บอร์ดให้ที่ สองร้อยห้าสิบ ล้าน ดีลแรกผมเล็งไปที่โรดิโก้ในวัย ยี่สิบห้า ปี overall เก้าสิบ มาแล้วครับโรดิโก้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านครับ เป็นราคาที่ถือว่า <laughs> มึงกล้ายื่นไปได้ไงนุ แบรนดอนจอห์นสันย้ายไปร่วมทัพนาโปลีครับในราคา สามสิบห้า ล้าน แต่นี่ครับคือกองหน้าที่ผมให้ความสนใจที่จะเข้ามาเป็นสำรองของเฮนรี่เคนมาแล้วครับลูกแม่นในราคา หกสิบสาม ล้านกลายเป็นปีนี้เรามีกองหน้า สาม คนที่น่าจะพึ่งพาได้ครับผม คนแรกเฮนรี่เคน คนที่สองลูกแม่น คนที่สามโซลันกี้ ลืมพามาดูนักเตะที่ปล่อยยืมไปครับผม มีหนึ่งคนที่ overall ขึ้นมาสูงมาก มิรันดาในวัย สิบแปด ปีครับ ตอนนี้อยู่กับบาก้า ลุยคอมมูนิตี้ชิลกับไบรตันกัน ปีที่แล้วเราแพ้มาใน FA ครับ สิบเอ็ด ตัวจริงของเรานี่คือชุดที่ดีที่สุดครับผม และปีนี้ผมว่ามีแชมป์ติดมือแน่นอน เริ่มจากนี่เลยครับผม แล้วจบที่หนึ่งต่อสองครับไมกี้มอร์ชีพจรลงเท้าอีกแล้วครับ ออกเดินทางไปในสัญญายืมตัว หนึ่ง ปี จบฤดูกาลที่ สาม อย่างเป็นทางการครับผม และแชมเปี้ยนลีกเป็นของท็อตแนมฮอสเปอร์ สามสิบแปด เกม แปดสิบสาม คะแนนครับผม อันดับ สอง เป็นแมนซิตี้ที่ แปดสิบสอง คะแนน ส่วน FA ครับก็เป็นของเวสต์แฮมครับผม ชนะลิเวอร์พูล คาราบาวครับ แชมป์เป็นของแมนซิตี้ครับผม ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคู่ชิงเป็นแมนซิตี้กับเรอัลมาดริด เราตกรอบไหนอีกอะ quarter final ครับผม แพ้เรอัลมาดริด และดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกปีนี้เป็นของอีซักครับผม ยี่สิบห้า ประตูจาก สามสิบแปด เกม ดาวซัลโวของทีมเรายังเป็นเฮนรี่เคนนะครับผม สามสิบห้า ประตูจาก ห้าสิบเก้า เกมครับ ส่วน top assist เป็นเจมส์แมดดิสันครับ สิบห้า แอสซิสต์จาก ห้าสิบเก้า เกม และตอนนี้คูลูเซฟกี้ของเรา overall เป็น เก้าสิบ แล้วนะ เซนเตอร์คู่เรา overall แปดสิบแปด เท่ากันเลยนะ อูดิเกียยังไม่ขึ้น เก้าสิบ สักทีว่ะ อายุ ยี่สิบสี่ ปี โอ้โห กูบอกเลยมี เก้าสิบ กว่าตัวเนี้ยซอนฮึงมิน ตอนนี้ overall ลดเป็น แปดสิบห้า ครับผม กับอายุ สามสิบสี่ แห่แชมป์พรีเมียร์ลีกอีกปีเว้ย ตั้งแต่เราเข้ามาตอนนี้ สาม ปีแล้ว แชมป์พรีเมียร์ลีกได้ไป สอง ครั้ง FA คัพไปหนึ่ง ปีนี้เขาให้งบประมาณเรามาที่ สองร้อยหก ล้านครับผม กับความต้องการของบอร์ดบริหารที่ต้องการทริปเปิลแชมป์เหมือนเดิม และมีอีกหนึ่งความต้องการครับในระยะสั้น คือการเซ็นนักเตะที่เกิดใน North America ครับ ที่ผมรู้จักก็แค่สหรัฐกับเม็กซิโก และสิบเอ็ดตัวจริงของเราในปีนี้สำหรับผมมันลงตัวแล้วแต่สิ่งที่เราจะเสริมผมโฟกัสไปที่ตัวสำรองนะ ผมก็ได้ไปเจอมา สาม คนเว้ย และเป็น สาม ตำแหน่ง คนแรกกาเบรียลดอสซันโตสในวัย ยี่สิบเอ็ด ปี overall แปดสิบเอ็ด คนที่ สองครับผม อูไนกาเซีย ตัวนี้เป็นเซนเตอร์วัย ยี่สิบ ปี overall แปดสิบหก นะ คนสุดท้ายเป็นเฟเรล่าอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี overall เจ็ดสิบหก สเปนย้ายไปร่วมทัพลียงครับในราคา สิบห้า ล้าน และกาเบรียลซันโตสครับย้ายมาร่วมทัพท็อตแนมฮอสเปอร์ปีกซ้ายเกาหลี ปีนี้ปล่อยให้นาโปลียืมตัว สอง ปีมาแล้วครับผมซุปตาในวัยแค่ ยี่สิบ ปีครับอูไนกาเซีย ส่วนคนสุดท้ายเฟเรล่ารอไปก่อนไอชีเกครับย้ายไปร่วมทัพยูเวนตุสกับสัญญายืมตัว สอง ปี ก่อนเปิดฤดูกาลเรามาดวลกับเวสต์แฮมกันก่อน และนี่คือเสียตัวจริงที่เราจะใช้ในฤดูกาลนี้นะ ไปถ้วยแรกต้องมาแล้วเว้ย แล้วจบที่ศูนย์ต่อหนึ่งครับผมของท็อตแนมฮอสเปอร์จากคูลูเซฟสกี้ตั้งแต่นาทีที่สาม จบฤดูกาลที่ สี่ อย่างเป็นทางการครับ แชมป์พรีเมียร์ลีกอีกแล้วอันดับสองลิเวอร์พูลนะครับผมมี แปดสิบห้า คะแนน ส่วน FA ครับเป็นของลิเวอร์พูลนะเสมอกับแมนซิตี้ในเกม สองสอง ครับโดนจุดโทษเป็นลิเวอร์พูลชนะยูฟ่า Champions League แชมป์เป็นของปารีสอุตกรอบไหนอีกอะทีเนี้ยรอบ สิบหก ทีมแพ้ปารีส สี่ต่อหนึ่ง ครับผมสกอร์รวม top ดาวซัลโวของพรีเมียร์ลีกครับเป็นเฮนรี่เคนนะ ยี่สิบหก ประตูจาก สามสิบแปด เกม แต่ดาวซัลโวของทีมเป็นโรดิโก้ครับผม สามสิบห้า ประตูจาก หกสิบเอ็ด เกม ส่วนการพัฒนาของนักเตะเราในปีนี้ overall เก้าสิบ ไปถึง หก คน แต่ผมสนใจกาเซียว่ะอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี overall แปดสิบแปดส่วนนักเตะที่ถูกปล่อยยืมตอนนี้อาชีเก overall แปดสิบ กับอายุ ยี่สิบสอง ปี มิลันดาในวัย ยี่สิบ ปี ตอนนี้ overall แปดสิบเอ็ด เข้าสู่ฤดูกาลที่ ห้า ครับ ปีที่แล้วทำได้แค่ หนึ่ง แชมป์ทำให้ตอนนี้บอร์ดบริหารเหมือนจะไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ การทำสิบซีซั่นน่ะสิ่งที่ยากที่สุดไม่ใช่การคว้าแชมป์เว้ย แต่เป็นการทำยังไงไม่ให้โดนปลด และงบประมาณปีนี้ สองร้อยสามสิบเจ็ด ล้าน แต่เดี๋ยวก่อน ผมลืมอีกแล้วว่ะ ผ่านมาครึ่งคลิปแล้ว เอ้า อย่างน้อยก็ยังนึกได้ครับผม ใครที่ดูมาถึงตอนนี้ครับผมขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ครับผม และถึง สิบ ซีซั่น ซึ่งใช้เวลาอัดและตัดนานมากๆ และกด subscribe ครับเพื่อพาช่องเรามุ่งสู่ หนึ่งแสน sub อย่างที่ผมตั้งเป้าไว้ อ่ะ กดแล้วก็ไปดูกันต่อสิครับ รออะไร และปีนี้ดูจาก squad นะ ผมว่าผมจะเสริมมิดฟิลด์ตัวรับเข้ามา หนึ่ง คนครับ แล้วก็มิดฟิลด์ตัวกลางที่จะมาแทนไฮดาร่า แล้วก็อีกหนึ่งตำแหน่งก็คือเซนเตอร์ฮาร์ฟที่เป็นเท้าซ้ายนะ เข้ามา support ฟันเดอร์เฟน อเล็กทาเปีย ในวัย สิบเก้า ปี overall เจ็ดสิบห้า โทมัส บาโว overall เจ็ดสิบแปด ครับ ในวัย ยี่สิบ ปี ดากูชินย้ายไปร่วมทัพนีสในราคา สิบสี่ ล้าน เดินทางอีกหนึ่งคนครับเฮดาร่าย้ายไปร่วมทัพแอตเลติโกมาดริดในราคา ยี่สิบหก ล้าน เข้ามาตรวจร่างกายแล้วครับผมเจ้าหนูอเล็กทาเปียในวัย สิบเก้า ปี และบอกเลยที่มีคนบอกว่าพี่ไม่อยากให้ซื้อนักเตะซ้ำจากโปรเจกต์ก่อนๆไม่มีทางซ้ำแน่นอน เพราะกูดึงแต่ตัวเกิดใหม่ ก็น่าจะต้องเป็นดิวกลางรับนี่แหละ ที่ไม่ใช่ตัวเกิดใหม่ซันโดโทนาลีอายุ ยี่สิบแปด ปี overall แปดสิบเจ็ด โดนไปเท่าไหร่วะเนี่ย ผมพลาดไปกดฉีกสัญญามันไอ้เหี้ยดิวผิดพลาดประจำปีครับผม และโดนไปถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดแปด ล้านครับผม ปีนี้เฮนรี่เคน overall ลดเหลือ แปดสิบเก้า แล้วกับวัย สามสิบสี่ ปี หรือว่าปีหน้าเราต้องทุ่มเงินซื้อกองหน้าวะอ่ะปีนี้คอมมูนิตี้ชิลด์อีกปีหนึ่งกับลิเวอร์พูลและเกมนี้จบที่ สองต่อสี่ ครับผมเป็นท็อตแนมฮอสเปอร์ชนะไปได้ จบฤดูกาลอย่างไม่เป็นทางการครับ ฮ่า มุกเดิมไอ้เหี้ยใช้ประจำแชมป์พรีเมียร์ลีกเป็นทางด้านของท็อตแนมฮอสเปอร์ครับผม สามสิบแปด เกม แปดสิบเก้า คะแนนครับ ทิ้งห่างอันดับ สอง อย่างคริสตัลพาเลซที่มีแค่ เจ็ดสิบสาม คะแนน เอฟ เอ ครับแชมป์เป็นของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน เราตกรอบไหนอีกแล้วเนี่ย โอ้โห รอบรองแพ้ไบรตัน สองหนึ่ง คาราบาวครับ แชมป์เป็นของท็อตแนมฮอสเปอร์ชนะฟูลแลมสองต่อหนึ่งครับผมเป็นดับเบิลแชมป์ในปีนี้ และนี่ครับผม ปีนี้เราอาจจะได้ทริปเปิลแชมป์แต่ มันจะไม่ใช่ทริปเปิลแชมป์สาม trophy ใหญ่อะดิ และปัญหาที่เราจะเจอในเกมนี้คือแบ็กซ้ายอย่างดูโอเกียติดโทษแบน เกมนี้ฝั่งซ้ายต้องเป็นกาเซีย และอีกหนึ่งพื้นที่ที่ต้องเปลี่ยนครับผมคือตัวสำรองซอนฮึงมินตอนนี้ overall เหลือแค่ เจ็ดสิบเก้า มาลุ้นกันเกมนี้จบยังไง โอ้โห แพ้จุดโทษแมนซิตี้ครับผม สามต่อสี่ top ดาวซัลโวของลีกปีนี้เป็นเอลิงเบลฮาแลนด์นะครับผม ยี่สิบสี่ ประตูจาก สามสิบเจ็ด เกม อันดับ สอง เป็นคูลูเซฟสกี้ ยี่สิบสาม ประตูจาก สามสิบแปด เกม นักเตะที่เราปล่อยยืมหลายๆคนกลับมาแล้วครับผม และนี่ครับ มิรันดาในวัย ยี่สิบเอ็ด ปี overall แปดสิบสี่ อาชีเกในวัย ยี่สิบสาม ปี overall แปดสิบสอง และเจ้าหนูเกาหลีของเราครับผม ตอนนี้อายุ ยี่สิบสาม ปี overall แปดสิบสาม มากกว่าซอนฮึงมินไปแล้วนะ ซึ่งปีนี้พี่ซอนเขาจะ retire แล้วปีนี้เรามีแผนที่จะเสริมกองหน้าเข้ามาเพื่อเป็นตัว support เฮนรี่เคนนะ อีกตำแหน่งหนึ่งก็จะเป็นแบ็กซ้ายนะ ที่ตอนนี้มียูโดเกียก็เป็นตัวหลักในวัย ยี่สิบหก ปี และนี่ครับแบ็กซ้ายเมเยอร์ในวัย ยี่สิบ ปี overall แปดสิบสอง เซซ่าโรเปสในวัย ยี่สิบสาม ปี overall แปดสิบหก งบประมาณที่บอร์ดให้ปีนี้ สามร้อยสาม ล้าน ฟานกาเซียครับย้ายไปร่วมทัพนิวคาสเซิลในราคา สี่สิบ ล้าน ตัวเก่าไปตัวใหม่ก็ต้องมาครับ เมเยอร์จากอาแจกอัมสเตอร์ดัมในราคา ห้าสิบ ล้าน บอร์นมัธยื่นข้อเสนอมาซื้อโซลันเก้ครับผม อดีตนักเตะเก่าของเขาในราคา สามสิบสาม ล้าน มาแล้วครับผม โรเปสเจ้าหนูวัย ยี่สิบสี่ ปีครับผม แล้วเงินยังเหลืออีกเยอะเลยนะ แต่มันไม่มีดีลไหนที่ผมรู้สึกอยากได้แล้วว่ะ และมาลุยคอมมูนิตี้ชิลกันครับผม สิบเอ็ด ตัวจริงไม่ต้องพูดถึงครับ ชุดที่ดีที่สุดจบที่ หนึ่งต่อห้า ปัญหาใหญ่เข้ามาครับแมดดิสันเจ็บต้องพักถึง สาม เดือน ได้ใช้เงินแล้ว
A few minutes later.
และหวยไปออกที่วิตินยาครับผมกองกลางวัย ยี่สิบเก้า ปี
Later.
Manager of the Year ในปีนี้ครับผม รางวัลเป็นของ ลุงนุจากท็อตแนมฮอสเปอร์ก็ผลงานหลาย ๆ ปีครับ เป็นเครื่องการันตีครับผม ยิ่งปีล่าสุดเนี่ย ผลงานดีมาก ๆ เข้าลุ้นถึงทริปเปิลแชมป์แต่ได้มาแค่ดับเบิลแชมป์จบฤดูกาลอย่างไม่เป็นทางการครับท็อตแนมฮอสเปอร์เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกอีกครั้งเฮีย เป็นจนเบื่อกูบอกเลย FA ครับเป็นของนิวคาสเซิลชนะฟูลแลมสามต่อสองคาราบาวครับแชมป์เป็นของนิวคาสเซิลเหมือนกันว่ะแต่นี่ครับผมท็อตแนมฮอสเปอร์เข้ารอบชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกจะดวลกับบาเยิร์นมิวนิกกับ สิบเอ็ด ตัวจริงที่แบ็คขวาตัวหลักติดโทษแบนเกมนี้ต้องใช้ซันโตสที่ overall แค่ แปดสิบสองลุ้นกันครับจะจบยังไง แล้วเป็นหนึ่งต่อสองครับผมของท็อตแนมฮอสเปอร์แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครั้งแรกครับของท็อตแนมฮอสเปอร์ในมือลุงนุ และดาวซัลโวของลีกในปีนี้เป็นโรดิโก้นะ สามสิบสอง ประตูจาก สามสิบแปด เกม ดาวซัลโวของทีมก็เป็นโรดิโก้นะ และเจ้าหนูโลเปสของเราลงไป สามสิบเจ็ด เกม ยิงไปได้แค่ แปด ประตู ก่อนปิดฤดูกาลโตนาลี่งอแงว่ะ เขาต้องการย้ายทีมครับ ตอนนี้เข้าสู่ซีซั่นที่ เจ็ด กันแล้วครับผม และ สิบเอ็ด ตัวจริงของเรา perfect แล้ว ในปีนี้ผมก็มีแผนที่จะเสริมสำรองอีกนะเรออนเบกในวัย สิบเก้า ปี overall เจ็ดสิบเจ็ด ในตำแหน่งผู้รักษาประตู อเลฮันโดลุย ในวัย สิบเก้า ปี overall แปดสิบสอง ในตำแหน่งแบ็คขวา สุดท้ายฮูโก้เบเลล่าในวัย ยี่สิบสี่ ปี overall แปดสิบเก้า ตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับ กับงบประมาณในปีนี้แค่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ล้าน ดีลแรกไปแล้วครับซันโดโตนาลี่ไปร่วมทัพบาเยิร์นมิวนิกในราคา หนึ่งร้อยห้า ล้านลุกแมนย้ายไปร่วมทัพเชลซีครับผมในราคา หกสิบห้า ล้าน และจอห์นเคลลี่ครับย้ายไปร่วมทัพแบ็กเบิร์นในราคา สอง ล้านหนึ่งรวมถึงซันโตสครับผมไปดอร์ทมุนด์ในราคา สี่สิบ ล้านกับอีก แปดแสนมาแล้วครับเบเรล่ากองกลางวัย ยี่สิบห้า ปีจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดิวที่ สอง ตามมาติดๆเลยครับเจ้าหนูลุยในวัยแค่ สิบเก้า ปี แล้วก็ราคาถึง สี่สิบห้า ล้านเลยดิวสุดท้ายมาแล้วครับผมผู้รักษาประตูวัย สิบเก้า ปีรีออนเบิร์กกับส่วนสูง หกฟุตเก้า โอ้โห ไอ้เหี้ยลุงนุกูดูเตี้ยไปเลย มีคอมมูนิตี้ชิลอีกแล้ว รอบนี้กับนิวคาสเซิลและดูจากขุมกำลังตอนนี้มันคือทีมที่เป็นระดับท็อปของยุโรปไปแล้วเว้ย และเรามาเอาหนึ่งแชมป์กับคอมมูนิตี้ชิลกันก่อนเลยไป แล้วสกอร์จบที่ สองต่อสี่ ครับผม สเปอร์คว้าคอมมูนิตี้ชิลอีกแล้ว และยังมีซูเปอร์คัพด้วยนะ สิบเอ็ด ตัวจริงของเรา โอ้ยโมเลตนี่ถึงขีดสุดแต่มีคนติดโทษแบนไม่เป็นไร อย่างน้อยก็เป็นมิเลนด้าครับ ที่ได้โอกาสลงสนามในเกมสำคัญ แล้วเป็น สี่ต่อสอง ครับผม ดับเบิลแชมป์ตั้งแต่หัววันเลยยูฟ่า Team of the Year ในปี สองพันสามสิบเอ็ด ครับทุกคนท็อตแนมฮอสเปอร์ติดไป สิบ คน <laughs> มึงดูเอาเองแล้วกันว่ามีใครบ้าง Manager of the Year ครับผม ผู้ประกาศรางวัลเป็นเดวิดแบ็คแฮมและคนที่ได้เป็นลุงนุ ตอนนี้เราคว้า Manager of the Year ไป สอง สมัยแล้วนะ กับระยะเวลาแค่ เจ็ด ปีครับ จบฤดูกาลอย่างไม่เป็นทางการ แชมป์พรีเมียร์ลีกอีกแล้วว่ะ สามสิบแปด เกม เก็บไปได้แค่ เจ็ดสิบเก้า แต่ห่างจากอันดับ สอง แมนยูครับผม ถึง ห้า คะแนน โอ้โห มึงต้องใช้เวลา เจ็ด ปีจาก สองพันยี่สิบห้า อ้าวกองเชียร์มึงเห็นแล้วนะ ว่ามันต้องสร้างทีมนานแค่ไหน <laughs> กว่าแม่งจะขึ้นมา top two ได้เนี่ย ส่วน FA ครับแชมป์เป็นของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนครับผม เราตกรอบรองอีกแล้วครับ แพ้นอริชซิตี้ สามต่อสอง คาราบาวครับ แชมป์เป็นของแมนซิตี้ สุดท้ายครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปีนี้เข้าชิงอีกครั้ง และนี่คือ สิบเอ็ด ตัวจริงที่จะใช้ในรอบชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ เกมจบที่ สี่ต่อหนึ่งครับผมของท็อตแนมฮอสเปอร์จากโรเปสนาทีที่ สาม และนาทีที่ สามสิบแปด อีก สอง ประตูจากโรดิโก้ครับผมนาทีที่ หกสิบสาม และ แปดสิบเก้า ดาวซัลโวของลีกปีนี้เป็นโรดิโก้นะที่ ยี่สิบสี่ ประตูจาก สามสิบแปด เกม ดาวซัลโวของทีมก็เป็นโรดิโก้ครับผม ห้าสิบหก ประตูจาก หกสิบเก้า เกม แอสซิสต์ก็เป็นของโรดิโก้เหมือนกัน ยี่สิบเอ็ด แอสซิสต์จาก หกสิบเก้า เกม แห่แชมป์อีกแล้ว <laughs> ช่วงนี้กองเชียร์น่าจะมีความสุขมากๆครับผม และในระยะแค่ เจ็ด ปีเราสามารถพาสเปอร์ขึ้นมาถึงระดับนี้สำหรับผมมัน complete แล้วนะ แต่เหลือแค่ challenge ที่เราตั้งไว้ครับที่มันยังไม่ complete สักที เข้าสู่ฤดูกาลที่ แปด ครับ ฤดูกาลนี้เราจะไม่เสริมใครนะ ปีนี้จะเป็นปีสุดท้ายของเฮนรี่เคนครับผม และลีออนเบิร์กผู้รักษาประตูมือ สาม ตอนนี้อายุ ยี่สิบ overall ขึ้นมาเป็น แปดสิบเอ็ด ไป เดี๋ยวลุยซูเปอร์คัพกับคอมมูนิตี้ชิลต่อ ไอ้นี่ก็ขยันแย่งแชมป์ FA ครับกูจัง กูก็เหลือแค่รายการนี้แหละที่กูยังไม่ได้พร้อมกับพรีเมียร์แล้วก็ยูฟ่าเนี่ย ไปจบยังไง เป็น หนึ่งต่อสอง ครับผมของท็อตแนมฮอสเปอร์เปอร์ครับกับดอร์ทมุนด์ครับผม แล้วจบที่ สองต่อหนึ่ง ครับของท็อตแนมฮอสเปอร์
A few minutes later.
ประกาศผลบัลลงดอร์ครับผม อย่าบอกนะว่า เห็นใช่ไหมโรดิโก้ครับผม ปีกซ้ายคนสำคัญของท็อตแนมฮอสเปอร์ครับผมคว้าบัลลงดอร์ในปีนี้ไปครอง แต่ผลงานมันดีมา สองสาม ปีติดแล้วไง โอ้โหเฮียพูดอะไรไม่ออกเลยวะนี่เป็นครั้งแรกที่ผมเห็นฉากบัลลงดอร์ Manager of the Year ครับผม โอ้โห ฉากนี้มาอีกแล้ว รอบนี้เป็นเชฟเชงโก้ครับที่มามอบรางวัล และเป็นลุงนุที่ได้ไปถึง สาม ปีติดๆ สุดยอดจริงๆว่ะ ไม่มีใครเทียบได้ครับตอนนี้กับ manager อย่างลุงนุ จบฤดูกาลที่ แปด เป็นที่เรียบร้อยครับผม แชมป์พรีเมียร์ลีกเป็นของท็อตแนมฮอสเปอร์ สามสิบแปด เกมครับ เก็บไปได้ถึง เก้าสิบเอ็ด คะแนน และ FA ครับก็เป็นของท็อตแนมฮอสเปอร์ชนะแมนซิตี้หนึ่งต่อสอง คาราบาวครับก็เป็นสเปอร์ครับผมทริปเปิลแชมป์ชนะคริสตัลพาเลซหนึ่งต่อสามยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอ้าว ชิงกับเลเวอร์คูเซนถ้าสี่แชมป์เขาเรียกว่าอะไรวะ เอาเว้ยฤดูกาลที่ แปด ถือว่าเป็นฤดูกาลที่พีคที่สุดแล้ว แต่เราเจอปัญหาครับผม อูไนกาเซีย เซนเตอร์ฮับตัวหลักของเรามีอาการบาดเจ็บ และนี่คือ สิบเอ็ด ตัวจริงที่จะลุยถ้วยที่ สี่ ไปลุ้นกันจะจบยังไง สองต่อหนึ่งครับผมจากมิรันดาและวิตินยาทริปเปิลแชมป์มาแล้วสำเร็จแล้วครับทุกคนทริปเปิลแชมป์ที่เรารอมานาน มันสำเร็จในฤดูกาลที่ แปด ดาวซัลโวของลีกในปีนี้ครับเป็นเชอร์เวอรี่กวนถูกไหม ยี่สิบเจ็ด ประตูจาก สามสิบแปด เกมครับ ดาวซัลโวของทีมก็เป็นโรดิโก้ สี่สิบเอ็ด ประตูรวมทุกรายการ แอสซิสต์มากที่สุดก็เป็นซาครับผม มาลุ้นดิ เขาจะแห่ถ้วยยังไงวะ ได้แห่ถ้วยทุกปีก็ถือว่าสุดๆแล้วนะ แต่นี่คือ สี่ แชมป์ครับผม นี่ถ้ามีคอมมูนิตี้ชิลกับซูเปอร์คัพมาวางด้วยนี่ หก แชมป์เลยนะเว้ยปีนี้เข้าสู่ฤดูกาลที่ เก้า และปีนี้จะเป็นปีสุดท้ายของเบนทันกู ดูไปดูมาปีนี้อาจจะต้องเสริมสัก หนึ่งถึงสอง ตำแหน่งว่ะ ตำแหน่งแรกน่าจะต้องเป็นกองกลางครับ ตอนนี้แมดดิสันอายุ สามสิบห้า ปี overall เหลือแค่ แปดสิบหก และปีนี้บอร์ดให้งบประมาณมาแค่ หนึ่งร้อยสามสิบหก ล้าน ไปเจอนักเตะญี่ปุ่นมาคนนึงว่ะ โชคิมุระอายุ ยี่สิบสาม ปี overall แปดสิบแปด อยากได้ต้องจ่าย หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ล้าน เงินไม่พอ เฮ้ยถ้าอย่างนั้นผมปล่อยแมดดิสันเลยดีกว่าเรียบร้อยครับแมดดิสันย้ายไปร่วมทัพอาร์เซนอลคู่ปรับร่วมเมืองในราคา สี่สิบสาม ล้าน ขอโทษเด็กสเปอร์ทุกคนด้วยนะครับ คือผมต้องการเงินจริงๆ คอมมูนิตี้ชิลครับปีนี้กับแมนซิตี้และนี่คือ สิบเอ็ด ตัวจริงที่ผมจะใช้ในฤดูกาลนี้เลยนะ เริ่มกับคอมมูจบ ศูนย์ศูนย์ ครับผม แต่เราชนะจุดโทษ ลุยซุปเปอร์คัพต่อรอบนี้เจอกับอูดิเนเซ่อย่าบอกนะว่าปีนี้จะหกแชมป์อีกอะดูดิจบยังไงครับกับ สิบเอ็ด ตัวจริงชุดหลักแล้ว สามต่อศูนย์ ครับผม มาแล้วครับผมคิมุระเคนชิน ซามูไรพเนจร ตัวนี้คือกองกลางที่เข้ามาแทนแมดดิสัน และผมหวังว่ามันจะขึ้นไปถึงตัวจริงได้ในระยะเวลาสั้นๆ จบฤดูกาลที่ เก้า ครับผม ก็ยังเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีก เอฟ เอ ครับแชมป์เป็นของแมนซิตี้ครับผม คาราบาวครับแชมป์เป็นของฟูแล่ม และยูฟ่าแชมป์ลีกคู่ชิงเป็นเชลซีกับเรอัลมาดริดส่วนเราตกรอบ quarter final สกอร์รวมแพ้เรอัลมาดริดสองต่อสี่ แต่ดาวซัลโวของพรีเมียร์ลีกก็เป็นโรดิโก้ครับผม ดาวซัลโวของทีมก็โรดิโก้ครับ top assist ก็เป็นโรดิโก้ ไอ้ที่นี่จ่ายเองยิงเองปะเนี่ย ฤดูกาลสุดท้ายมาแล้วครับ และเราก็จะไม่มีการเสริมทัพนะ แต่ถ้าพูดถึงทีมของเราในระยะเวลา เก้า ซีซั่นที่ผ่านมาจนถึงซีซั่นที่ สิบ เราได้เห็นพัฒนาการของทีมมาอย่างต่อเนื่องนะ จากปีแรกที่ได้แค่ FA ครับขยับขึ้นมาเป็นพรีเมียร์ลีก หลังจากนั้นครับกวาดพรีเมียร์ลีกมาทุกฤดูกาล จากทีมที่เป็นระดับกลางของฟุตบอลอังกฤษขึ้นเป็นระดับท็อปของฟุตบอลอังกฤษและฟุตบอลยุโรปเป็นที่เรียบร้อย วัดได้จากนักเตะในทีมเราที่ สิบเอ็ด ตัวจริง overall เก้าสิบ ทั้งหมด และมาเริ่มฟุตบอลอย่างเป็นทางการครับผมกับแมนซิตี้ในคอมมูนิตี้ชิลด์แล้วสกอร์จบที่ ศูนย์ต่อหนึ่ง ครับผมของท็อตแนมฮอสเปอร์จากโรเปสนาทีที่ เจ็ดสิบเอ็ด จบซีซั่นที่ สิบ อย่างเป็นทางการครับ แชมป์พรีเมียร์ลีกก็ยังเป็นท็อตแนมฮอสเปอร์ สามสิบแปด เกมแพ้ไปแค่ หนึ่ง เกม มี เก้าสิบสาม คะแนน และทีมที่เราแพ้เป็นนิวคาสเซิลครับผม FA ครับแชมป์เป็นของลิเวอร์พูลครับผม ชนะบอร์นมัธศูนย์ต่อหนึ่ง คาราบาวครับแชมป์เป็นของท็อตแนมฮอสเปอร์ครับผม ชนะนิวคาสเซิลไป สามต่อหนึ่ง และยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปีนี้เป็นเรอัลมาดริดชิงกับปารีสของเรานี่น่าจะตกรอบควอเตอร์นะ แล้วใช่ครับผม แพ้เรอัลมาดริดหนึ่งต่อสอง สกอร์รวม สี่ต่อสาม ดาวซัลโวลีกปีนี้เป็นซามูของเชลซี ดาวซัลโวของทีมผมว่าเหมือนเดิมเอาปะโรดิโก้ ใช่ครับผม สี่สิบสอง ประตูจาก ห้าสิบแปด เกม และนี่คือ สิบเอ็ด ตัวจริงที่อยู่กับเราจนฤดูกาลสุดท้ายครับผม ส่วนดาวรุ่งที่เราปั้นขึ้นมาตั้งแต่อะคาเดมี่ครับมิรันดา overall แปดสิบแปด นะ กับอายุ ยี่สิบหก ปี ส่วน challenge ที่เราตั้งไว้ตั้งแต่ซีซั่นแรกนะ มีทริปเปิลแชมป์หนึ่งครั้งพรีเมียร์ลีกสามครั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสองครั้ง และรวมทุกรายการให้ได้ สิบ ถ้วย เรามาสรุปกันดีกว่าทริปเปิลแชมป์เราทำได้นะครับผมแค่ครั้งเดียวคือซีซั่นแปดพรีเมียร์ลีกจาก สาม ครั้งที่ต้องการครับทำได้ถึง เก้า ครั้ง ส่วนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป้าหมาย สอง ครั้ง เราทำได้ถึง สาม ครั้งครับผม แต่ถ้าแยกออกมายังมีอีกนะ อย่าง FA ครับเราได้ไป สอง ครั้ง คาราบาวครับไปอีก สาม ซูเปอร์คัพอีก สาม และคอมมูนิตี้ชิลด์ครับได้ไปถึง แปด ถ้ารวมทั้งหมดทุกถ้วยตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งจนถึงซีซั่นสิบ ยี่สิบเก้า trophy มันยิ่งกว่าคำว่า complete เว้ย ก็ไม่คิดว่าจะได้ขนาดนี้กับการสร้างทีมในระยะ สิบ ปี แต่ผมมีเคล็ดลับจะบอกครับผม ถ้าจะสร้างทีมในระยะยาว และจะทำให้ประสบความสำเร็จคือแท็กติก preset ผมจ้างทีมงานที่เข้ามาช่วยเราทั้งหมดเลยนะ ตั้งแต่เกมรุก มิดฟิลด์ตัวกลาง เกมรับ แล้วก็ผู้รักษาประตูเป็น ห้า ดาวทุกคน และนี่ก็เป็น สิบ ซีซั่นแรกที่ประสบความสำเร็จมากๆ ตั้งแต่ทีมอยู่อันดับกลางครับ ตอนนี้ขึ้นมาจนเป็นทีมระดับท็อปถ้าชอบนะ ขอคนละหนึ่งไลค์ครับผม แล้วคอมเมนต์พูดคุย ชอบมากๆ subscribe แล้วกดกระดิ่งครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของเรากับการทำโปรเจกต์ สิบ ซีซั่นหรือไม่ก็ ห้า ซีซั่นครับผมสลับกันไป และเรายังมีโปรเจกต์ที่จะผุดออกมาเรื่อยๆ ฝากติดตามกันด้วยครับ บ๊ายบาย